สื่อเกาหลีครับชี้ว่าโควต้าเอเชียตอบโจทย์นะครับที่พา Kovo วีลีกเนี่ยร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเพราะเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับผลงานของทีมชาติเกาหลีเนี่ยไม่ดีสื่อเกาหลีเขาก็เลยคาดการณ์ว่า Kovo วีลีกปีนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนดูแล้วก็ไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการมาถึงของโควต้าเอเชียทำให้ Kovo วีลีกร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาเนี่ยเปรียบเลยนะครับว่าโควต้าเอเชียเหมือนเป็นจุดกำเนิดดาวดวงใหม่นะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ Oaker จัดให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับต้องเริ่มเท้าความกันก่อนนะครับว่าผลงานของทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยพูดกันตามตรงแล้วนะครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะในเกมชิงแชมป์เอเชียในเกมเอเชียนเกมนะครับ วี เอ็น แอล ชิงแชมป์โลกเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยแพ้เยอะมากๆเพื่อนๆแทบที่จะไม่ชนะใครเลยด้วยซ้ำนะครับยิ่งเวทีระดับนานาชาติอย่าง วี เอ็น แอล อย่างชิงแชมป์โลกเนี่ยชนะน้อยมากๆรวมถึงในทัวร์นาเมนต์เอเชียครับพวกเขาก็ทำผลงานได้ต้องบอกเลยว่าไม่ดีเลยนะคือแต่ก่อนนะครับสู้จีนสู้ญี่ปุ่นสู้ไทยได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ชิงแชมป์เอเชียพวกเขาตกไปอยู่อันดับที่หกเอเชียนเกมพวกเขาจบที่อันดับที่ห้านะครับไม่สามารถติด top four ได้เลยมันจึงทำให้สื่อเนี่ยมีความกังวลอยู่พอสมควรนะครับเราไปเจาะลึกในรายละเอียดกันก่อนครับว่าทำไมทีมชาติเกาหลีถึงทำผลงานได้ไม่ดีนะครับอันดับแรกเลยก็คือมีการเปลี่ยนผ่านสายเลือดเลยครับเพื่อนๆจากยุคกัปตันคิมมายุคใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็นักกีฬาหลายคนเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีรอยต่อกันสักเท่าไหร่ในที่นี้ก็คือเป็นแต่คนละชุดเลยเอาง่ายๆทีมชุดปัจจุบันกับทีมชุดกัปตันคิมเนี่ยมันกลายเป็นคนละชุดกันเลยโอกาสในการซ้อมด้วยกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนทีมชาติไทยของเราที่มีรอยต่อในจังหวะที่ยุคเจ็ดเซียนเล่นอยู่มีเพียวมีแนนมีบิ๋มมีบีมเนี่ยขึ้นไปแจมแล้วนะครับว่ารอยต่อของทีมชาติไทยเนี่ยดูเนียนกว่าเกาหลีเนี่ยดูไม่เนียนเลยทำให้ผลงานของพวกเขาเนี่ยดูไม่ดีแล้วก็ไม่ต่อเนื่องกันมานะครับอย่างที่สองครับผมมองว่าโค้ชของพวกเขาเนี่ยดูจะไม่ค่อยสอดรับกับเขาเรียกว่าคนเอเชียสไตล์เอเชียสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวิธีการเล่นของโค้ชเซซ่าเนี่ยจะเป็นระบบโครงสร้างซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบอลสูตรไม่ค่อยมีแล้วด้วยความที่เกาหลีเนี่ยรูปร่างโอเคแหละรูปร่างดีในระดับหนึ่งนะถ้าถ้าเทียบกับทีมเอเชียอย่างไทยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเกาหลีเนี่ยสูงกว่านะแต่ว่าเมื่อไปเจอกับทีมยุโรปจริงๆแล้วนะครับบอลโครงสร้างอย่างเดียวมันไม่สามารถเอาชนะได้ครับมันต้องมีลูกสูตรมีความเหนียวเข้ามานะครับซึ่งโอ๊กมองว่าสไตล์มันยังไม่สอดรับกันสักเท่าไหร่นะครับระหว่างสไตล์โค้ชกับเกาหลีเนาะทีนี้ครับด้วยทั้งหมดทั้งมวลครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีการเล่นของเกาหลีเนี่ยมันดูไม่ดีเอาซะเลยเพื่อนๆทำให้สื่อเขากังวลหนักมากเลยครับว่า Kovo วีลีกเนี่ยอาจจะไม่ร้อนแรงแล้วก็อาจจะมีคนให้ความสำคัญน้อยลงครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเปิดสนามมานะครับสี่คู่ที่ผ่านมาเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าได้รับการตอบรับอย่างดีเลยครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น คนนะครับเข้าไปดูในสนามนะครับรวมถึงออนไลน์อีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งกระแสตรงนี้ครับสื่อหลักๆของ Kovo วีลีกเนี่ยพวกเขาก็ happy เลยนะเพราะพวกเขามองว่ามันเป็นอะไรที่อย่างน้อยอ่ะทีมชาติผลงานไม่ดีแต่ในลีกเนี่ยผลงานมันดี มันอาจจะทำให้ทีมชาติเนี่ยสามารถต่อยอดจากกระแสความร้อนแรงจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ โดยพวกเขาครับวิเคราะห์สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้Kovo วีลีกเนี่ยร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง สาเหตุแรกเลยครับเขามองว่าการมาของโควต้าเอเชียเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดพลิกผันนะครับทำให้Kovo วีลีกกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากการมาของโควต้าเอเชียนะครับมันก็ทำให้ลีกเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีเนี่ยเขาอยากดูฟอร์มการเล่นของไทย อยากดูฟอร์มการเล่นของญี่ปุ่น อยากดูฟอร์มการเล่นของฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับนักกีฬาที่ไปเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก สี่ ชาตินี้นะครับในโควต้าเอเชีย ซึ่งได้เจาะลึกกันจริงๆนะครับเท่าที่โอ๊คทำคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีมาเนี่ยพวกเขานะครับเขาคิดว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะเจริญรอยตามทีมชาติไทยนะครับในคอมเมนต์ของเกาหลีครับเพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือทีมชาติไทยกับเกาหลีนะครับเราถ่ายสายเลือดเหมือนกันเพื่อนๆก็คือทีมชาติไทยก็ถ่ายจากเจ็ดเซียน เกาหลีก็ถ่ายจากยุคกับกัปตันคิม แต่ว่ากลายมาเป็นว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถวางรอยต่อถ่ายสายเลือดได้เชื่อมต่อกันและผลงานยังดีต่อเนื่องเนี่ยเกาหลีเขาก็เลยมองว่าถ้านักกีฬาเกาหลีเรียนรู้จากนักกีฬาไทยนะจุดตรงนี้เนี่ยเกาหลีก็อาจจะกลับมายืนในจุดที่พวกเขาเคยยืนได้ หรือแม้กระทั่งมันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็กลับมาเป็น top four ของเอเชียได้ เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากให้นักกีฬาเกาหลีเนี่ยดูนักกีฬาไทยเป็นแบบอย่างนะครับ อย่างที่สองเลยคือเขามองเห็นความสามารถของนักกีฬาไทยครับไม่ว่าจะเป็นทักษะวิธีการเล่นนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ครบเครื่องจริงๆนะครับคือไปเล่นในลีกเกาหลีหลายๆ คนก็ชื่นชมกันมาแล้วแหละ ตั้งแต่ที่ยังไม่เล่นนะครับเพราะว่าเห็นผลงานตั้งแต่เล่นทีมชาติแล้ว แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาอยากให้ดูนักกีฬาไทยจริง ๆ นั่นก็คือ passion ครับนักกีฬาไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากล้าหาญมากๆ แต่ละคนเนี่ยมี passion ในการเล่น แต่ละคนพร้อมเสี่ยง แต่ละคนพร้อมลุยในลีกต่างประเทศนะครับ ซึ่งแฟนๆ ชาวเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากให้นักกีฬาของเขาเนี่ยกล้าที่จะออกจาก safe zone กล้าที่จะออกจาก comfort zone ไปเล่นในลีกต่างประเทศบ้าง ซึ่งเขาก็อยากจะให้ทำเหมือนนักกีฬาไทยเนี่ยแหละครับที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็สามารถจะฟันฝ่าพร้อมลุยพร้อมชนนะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่านักกีฬาไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เล่นอยู่ลีกนอกกันแทบจะทั้งหมดเลยนะ ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเดี๋ยวมียุโรปเดี๋ยวมีเวียดนามเนี่ยเขาอยากได้ให้นักกีฬาเกาหลีของเขาเนี่ยออกจาก safe zone เหมือนทีมชาติไทยครับ อีกทั้งนะครับพวกเขาก็ยังคาดหวังด้วยนะครับว่าการมาของโควต้าเอเชียเนี่ยมันจะทำให้ลีกของพวกเขาเนี่ยดูสนุกมากขึ้นนะครับโอ๊คก็คิดเห็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ๊คเชื่อว่านักกีฬาไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นฟิลิปปินส์หรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียเนี่ยการได้เข้าไปเล่นในลีกเกาหลีเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นสีสันอย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาก็ได้แฟนคลับจากสี่ประเทศแล้วนะของไทยเราเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับฟิลิปปินส์พวกเขาก็ตามอยู่แล้วอินโดครับแมงกาวตีไปเขาตามแน่นอนส่วนญี่ปุ่นอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับนักกีฬาเขาไปที่ไหนพวกเขาก็ตามไปเชียร์เสมออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าในเรื่องของ engagement ในเรื่องของความดุเดือดเนี่ยโควต้าเอเชียถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับและเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าในตอนนี้นะครับตั๋วของทีม ไอ บี เค เนี่ย ถูกคนถามถึงมาเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเข้าไปดูพรพรรณเกิดปราดเล่นนะครับแล้วก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับซื้อตั๋วมาเลยนะครับเพื่อจะดูอีเซอิด้วยนะครับซึ่งจะให้พูดความคิดเห็นส่วนตัวของโอ๊กนะครับโอ๊กก็ถือว่าโควต้าเนี่ยเขาจัดมาได้ถูกจังหวะและถูกเวลาพอดีเลยนะครับเพราะว่าเอากันตรงๆว่าโคโววีลีกเนี่ยโอ๊กมองว่าด้วยด้วยระบบโครงสร้างของเขาวิธีการเล่นเนี่ยถามใจโอ๊กนะโอ๊กมองว่าก็อาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นในการเล่นบอลโครงสร้างนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยบอลโครงสร้างซะเป็นหลักใหญ่นะครับแต่ว่าการได้แจมนักกีฬาจากไทยญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยโอ๊กมองว่ามันก็เพิ่มสีสันเพราะว่านักกีฬาจากไทยวิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เล่นบอลโครงสร้างจริงไหมยิ่งทีม ไอ บี เค ที่ได้กัปตันผู้ไปเซตเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ชัดเพราะว่ากัปตันผู้เนี่ยเป็นคนกำหนดทิศทางบอลไปซ้ายบอลขวาบอลสูตร B แทรกทับ X อะไรแบบนี้โอ๊กเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับในทีม ไอ บี เค นะครับส่วนทางด้านของวิภาวีสีทองกับทางด้านณัชชาสุขสดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไปเป็นตัวตบเนาะไปเป็นตัวตีนะครับอย่างโมเมก็เล่นบีหลังส่วนมดเนี่ยก็เล่นหัวเสาโอ๊กเชื่อว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่ได้แต่ว่าถ้ามีการสื่อสารกันระหว่างตัวเซตนะครับโอ๊กเชื่อว่า speed บอลของเกาหลีก็น่าจะเร็วขึ้นนะโดยเฉพาะทีมของวิภาวีนะครับโอ๊กมองว่าเขามีการสื่อสารกับคิมดาอินอยู่ตลอดเวลาโอ๊กเชื่อว่าในอนาคตอะคิมดาอินกับมดเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีทั้งคู่อย่างแน่นอนโอ๊กเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวะ speed บอลที่รวดเร็วขึ้นเนี่ยมดจะทำได้ดีมากๆใน speed บอลที่เร็วขึ้นโอ๊กเชื่อว่าคิมดาอินกับทางด้านวิภาวีจะเป็นคู่หูที่โอ๊กมองได้เลยว่าอันตรายมากๆครับส่วนทางด้านของทีมของโมเมโอ๊กว่าใช้เวลาปรับจูนกันสักเล็กน้อยเพราะว่าไฮพาร์ทเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเสียตัวหลักไปเยอะเหมือนกันแล้วก็มือเซตก็เป็นมือเซตสำรองอาจจะต้องให้เวลาตรงนี้นิดนึงแต่ถามว่าโมเมเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมโอ๊กมองว่าก็ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าแมตช์แรกนะครับเจอกับพิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะเพื่อนๆในลีกเกาหลีเนี่ยโมเมก็ยังทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยโอ๊กเชื่อว่าในอนาคตยังไงก็ทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโมเมส่วนกัปตันผู้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่หรืออาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันก่อนแต่โอ๊กเชื่อว่าถ้าไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยเซตสองเซตสามน่าจะมีโอกาสได้ลงนะครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาใจความที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆทั้งหมดนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งก็สามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ